เรือลำ ตะเพียน ตะเพียนมาเลียครับโอ้ยใสสวยสวยตัวนี้ ใสสวยสวยสวยห้ามหลุดห้ามหลุดห้ามหลุดใหญ่ใหญ่เยอะใหญ่พอสมควรขั้น ห้ามหลุดครับห้ามหลุด อี อีโอ้ยสวยสวยครับผม มานี้ มาทางนี้ อุ้ย โอ้ย โอ้ย อู้ใสสวยครับผม ใสสวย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  ใสสวยใสสวย เช โอ้ย โอ้ยตัวนี้ไซโล โอ้โห เบ่งครับผมตัวนี้บักอีบเลย นะฮะนี่ที่ หนีบสักหน่อย ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ย นี่ผม ดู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  นี่ ดูครับผม เพียน สายเข้า ฮัลโหลครับผม
โอ้พี่พี่ลอง add เบอร์หนูเบอร์นี่ก็ได้ค่ะ
เบอร์นี้เนี่ย
ใช่ค่ะเบอร์นี่แหละค่ะ
โอเคสักครู่นะครับผม
ค่ะมันจะไม่มันจะมีเด็กหน่อยลูกหัวจุกไออยู่ตั้งหน้าเฟซนั่นแหละค่ะ
ครับ โอเคครับผมครับครับ
ค่ะได้ค่ะ
งานก็เข้ากับผมวันอาทิตย์ เฮ้ย ว่าอย่าอยู่ไกลกับผม ว่าอย่าอยู่กลางบ่อนี่ โอ้ สวยสวยสวย โอเคครับผมเมื่อครู่นี้ก็เจอตะเพียนไซส์เบ่งๆไปนะครับหลังจากที่เราทำปลาสวายหลุดไปนะครับผมก็ เจอตะเพียนมาแทนที่โอเคแล้วครับผมไซส์ใหญ่เลยน่าจะ น่าจะถึงกิโลเลยหรือเปล่าโอ้ไซส์แบบสวยเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อครับผมมีอะไรให้เราค้นหาอีกหรือเปล่า <laughs> สามร้อยไม่เป็นไรครับได้ความมัน ได้ทุนคืนแล้วไม่ได้ทุนคืนไม่เป็นไร <laughs> คอยได้ความมันกับแค่นี้ก็มันละ โอเคครับผมเราลุ้นต่อครับ ครับผมตอนนี้เราก็จับตะเพียนไซส์สวยๆมาสองแต้มแล้วนะครับกับแต้มสี่นิ้วสี่นิ้วสี่นิ้วนี่ก็หลายตัวละ สวยๆเลยไซส์ครึ่งโลนี่ก็สองตัวละ ก็ถ้ากินอยู่แบบนี้นะครับผมก็มีโอกาสได้สิบโลอยู่นะครับผมแต่อย่าไปคาดเดาครับผมของอยู่ในน้ำนะครับอาจจะไม่กินก็ได้เนาะหลังจากนี้เออเดี๋ยวจะว่ากี่คุยเนาะเราลุ้นกันต่อครับผมสำหรับไม้นี้นะครับผมไม้หน้าโรงงานน้ำตาลตะเพียนไซส์สวยนินยังไม่เจอเลยสักตัว <laughs> เดี๋ยวตะเพียนจะชัดครับผมก็ไปซื้อขนมปังมานะครับผมยี่ห้อไหนเนี่ยถุงเหลืองนุ่มมากเกาะไปแป๊บเดียวครับผมปลากินนี่นี่นี่โยนเพิ่งโยนไปนั่นเห็นไหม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 อีกอันนี้ละเออเดี๋ยวเอาก่อนนะครับผม เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วโอ้ย เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ตอนนี้ไม่ดื้อครับผมตอนนี้ไม่ดื้อ ตอนนี้ไม่ดื้อตอนนี้ไม่ดื้อ ไม่ดื้อครับไม่ดื้อ สวิงดีกว่า <laughs> ปลาเพียนครับปลาเพียน <laughs> ขี่ตัวนี้เก็บเลยนะครับผมไม่โชว์ไม่โชว์ ครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายแล้วนะครับบ่ายแล้วเที่ยงเที่ยงเที่ยงกว่าแล้วภาคเช้าก็ได้ไปหลายแต้มพอสมควรนะเอาแต้มสิบแต้มตอนนี้บ่ายแล้วตะวันทางทิศตะวันตกแล้วเดี๋ยวมาลุ้นภาคบ่ายกันต่อนะครับว่าจะมีแต้มเพิ่มมีตัวใหญ่ๆไหม ภาคเช้าก็เล่นแต่ตะเพียนอย่างเดียวเลยนะครับประมาณสิบแต้มได้ <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวมาลุ้นภาคบ่ายกันต่อ วันนี้ไม่ค่อยมีครับวันนี้ ขนาดคนที่ตกเมื่อวานนี้ก็ไม่ค่อยได้เลยวันนี้สำหรับวันนี้ถ้าจะกินก็กินปลานิลเล็กๆสามนิ้วประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาลุ้นภาคบ่ายกันต่อครับ ครับผมภาคบ่ายเนี่ยปลาค่อนข้างห่างนะครับผมนั่งรอมาตั้งนานแล้วนะครับผมได้หลิวหลิวตัวเดียวเงียบเงียบไปอีกแหละตอนนี้กลับมาเป็นหน้าดินเหมือนเดิมแล้วนะครับ นี่ เปลี่ยนสายใหม่ด้วยนะครับผม สายเก่าไม่ไหวครับ มัน มันมันมันขาดง่ายเส้นมันเล็กเกินตอนนี้เปลี่ยนมาใช้เป็น สองจุดศูนย์ ใหญ่ขึ้นมานิดนึงเพื่อเพื่อผิดคิวเนาะตอนนั้นคือปลาสวายอ่ะตอนนั้นไม่กล้าวัดเลยนะครับผมมันบางมากอ่ะตอนนี้เปลี่ยนมาสายเบอร์ใหญ่แล้วเราวัดได้โอเคเดี๋ยวเราลุ้นกันต่อภาคบ่ายโอ้เป็นตัวเดียวอยู่เลยภาคบ่าย โอ้ เอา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 เร็วเอาเร็วเอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับผมเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ไหนไหนไหน ไหนตัวไหนตัว นี่ ยายายา ยายายา ใส่สวยแล้วครับผม ใส่สวยอีกแล้ว ใส่สวยอีกแล้วครับ ปลาก้างครับปลาก้าง เออ โย เออ ปลาก้างครับปลาก้าง มาอีกหนึ่งครับผมตะเพียน โอ้ดีไซน์ดีแล้วครับผม ใส่ดีอีกแล้ว เต็มปากครับผมเนี่ย เพียนใส่ครึ่งโลได้นะครับเนี่ย กินเขาเต็มปากนะครับดูดเม็ดโฟมเขาเต็มปากเลยเนี่ย ว้าว ว้าว อืม อืม ลงไป เออ อุ้ยอุ้ยขึ้นแล้วครับขึ้นน้ำแล้วครับผมขึ้นน้ำแล้วครับ ขึ้นน้ำแล้วครับ ขึ้นน้ำแล้วครับ หมายหนึ่งตัวครับผมอือหือทางนู้นก็ทางนู้นก็วิ่งไปตักครับทางนู้นก็วิ่งไปตัก สองความเห็นเนี่ยต้องตักเอง หุยเพียนสายสวยแล้วครับผม เพียนสายสวยแล้วครับผม นี่เห็นไหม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  เอ้ย สายสวยครับสายสวย ยอมละยอมละ อุ้ย เอ้ย เอ้ยไหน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  มาละมาละ เอ้ย มาอีกหนึ่งครับผม เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ากินเม็ดโฟมลอยแล้วว่ากินเม็ดโฟมเล็กนะอ่าเล็กเนี่ยมันจะไม่ลอยนะครับ ดูก่อนดูก่อน กินเม็ดเล็กจริงๆครับผม อ๋อไม่ไม่ไม่กินเม็ดลอยนี่เม็ดเล็ก อันนี้เม็ดเล็ก ส่วนเม็ดลอยอ่ะเข้าปาก เรียบร้อย ปลาตะเพียนมันกินเม็ดโฟมลอยครับผม ส่วนปลานิลมันกินเม็ดโฟมนอน เราก็ จัดไปสองแบบ โดนตะเพียนเข้าไปครับ โอ้เมื่อกี้นี่ครับมีนากิจนะครับผมนากิจ ได้ปลาใหญ่มาตัวหนึ่งครับน่าจะเป็นยี่สุก น่าจะถึงห้าโลหกโล โอ้โหโน่นดิ้นอยู่เนาะ อ่ะส่วนลุงทินก็ ไม่เจอครับผมลุงทินไม่เจอปลาใหญ่ เจอตัวเมื่อเช้า ปลาสวาย ก็หลุดไปนะครับผม อ่ะโอเค ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นครับตอนนี้ก็ พอละ ส่งงาน ดูปลาลุงทินกันนะครับผม อืม โอเค นะครับผม ปลาลุงทินวันนี้ ก็ ไม่เหี่ยวนะครับผมได้หลายตัวอยู่ทีเดียวนะครับผมได้หลายหางอยู่ทีเดียว นี่ปลาตะเพียนไซส์สวยๆเลยเนี่ยใหญ่สุดเลย ใหญ่สุดเลย ลองลงมาอีก โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ คงต้องแค่นี้แล้วครับผม คงจะไม่ได้แล้วล่ะปลาใหญ่นู่น คันเดียวกันเราจะเก็บละ โอเคครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ลุงทินด้วยนะครับ